สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการผ่านทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะดาวเมื่อวานเมื่อคืนได้ไหมใครตามดาวบ้างเอ่ยใครตามดาวบ้างเอ่ยเราเขียน ID ไลน์ไม่จบทุกคนเมื่อวานไฟฝนมันตกหนักมากเรารีบกลับบ้านนั่นเองนะฮะ941นะคะ นี่ อะไรนะ941 41แล้วก็อะไรนะ28ใช่ไหม82นี่ตรงนี้ไง นี่ไงได้บนล่างเลยเนี่ย อันนี้ก็ได้5นะเนี่ย นี่41อยู่ตรงนี้ไงพี่นี่ทุกคนอยู่นี่41นี่ไง41มา แล้วก็อันนี้ได้71 71อยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะทุกคน ได้ไหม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 นี่นะคะ โอ้ นี่นะได้อยู่นะทุกคนได้อยู่นะได้อยู่นะสำหรับดาวนะวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนี่ลาวพัฒนาลงไปแล้วนี่คือลาวพัฒนาลงไปแล้ว นี่เมื่อวานนี่เอ้ยวันนี้เหรอมาวินวันนี้นะนี่สี่นอยนะได้อยู่นะสี่นอยอันนี้ของสี่นอยนะ เอ๊ะสี่นอยอยู่ไหน สี่นอยอยู่ใบนี้สี่นอยอยู่ใบนี้นี่ใช่ใบนี้ได้อยู่ได้อยู่นะสำหรับสี่นอยแล้วก็ลาวแล้วป่ะดาวค่ะอยู่ในเล่มเดียวกันหมดเลยนะทุกคน จะได้ดูง่ายละ วันนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนนะสำหรับดาวนะทุกคน มันได้มีวิน6วิน4ตัวเราก็เลยไม่เจาะนะ ถ้าวิน4ตัวก็วินอันนี้นะทุกคน1934 ดาวปกนะ34ค่ะ วินไปเลยนะคะทุกคน34 69ให้วินเอานะทุกคน ใช่ครบแล้วนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเนี่ย แก้ว มองจากสายตานะอันนี้พิเศษนิดนึง ถ้าจะเบิ้ลนะถ้าจะเบิ้ล เด่น2กับ5นะคะ วันศุกร์2กับ5นะคะ21 25 28 21 25 28 51 54 58นะถ้าใครไปตัวเด่นนะ21 25 28 51 54 58นะคะ เน้นอะไรดีล่ะทุกคนยังไม่ได้เน้นให้เลยนะเนี่ย นี่ไงเน้นน่ะขีดเส้นใต้ไว้คือเน้นนะคะ กับ37ไว้นิดนึงนะทุกคน19กับ16เนี่ยเขาแยกกัน ฮ่าฮ่านี่นะคะทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคนนะ นะคะนี่ถ้าแยกดาวนะ10 14 17 92 95 98 10 14 17 92 95 98 32 36 39 40 43 47 32 36 39 40 43 47นะถ้าแยกดาวนะคะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะจบเท่านี้ค่ะดาวปกติกราวินพีนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะดูได้นะคะว่าจะออกตัวไหนนะคะทุกคนนะขอให้โชคดีนะคะ